ครูวีวีมาแล้วหิวกันหรือยังคะ ถ้าเพื่อนๆหิวแล้วตามครูทิวามาที่นี่เลยค่ะ มอนโตพิซซ่ากาสโตรออกเสียงอิตาเลียนอิตาเลียนนิดนึงนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ เราก็โทรมาจองโต๊ะนะคะ ร้านก็เปิดแล้วนี่เมนูมากมายนะคะ มีคนบอกว่าพิซซ่าร้านนี้แป้งอร่อยนะคะ เราก็เลยมาดูเมนูเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆเน้นสลัดพาสต้าพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งพิซซ่าเราอยากกินชีสนะคะ ซึ่งเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนะคะ แต่เชฟบอกว่าชีสหมด <laughs> อดนะคะเพื่อนๆ ใครอยากกินชีสที่เป็นก้อนกลมๆนั้นนะคะ ก็โทรมาถามก่อนนะว่ามีหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกินเมนูอื่นนะ ก็เราสั่งพิซซ่าฮาวายนะคะ แล้วก็สลัดใส่บลูชีสมาสองจานนะคะ ระหว่างนั้นก็แอบดูนะคะเชฟกำลังขมักเขม้นนะคะทำอาหารนะคะ มีคนสั่งไว้มากมายหลายออเดอร์ ใครจะเข้ามานะคะ ให้มั่นใจมีที่นั่งก็โทรไปจองก่อนนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ balsamic นะคะ รสชาติอร่อยหน้าตาก็น่ากินนะคะ นี่ใส่ชีสแบบอลังอลังลงไปเลยนะคะ ที่ร้านมีแค่สามโต๊ะเล็กๆนะคะ เพื่อนๆ ส่วนมากเขาจะสั่งกลับบ้าน ใครมาพักที่บ้านโป่งก็จะ กดนะคะ สั่งไปที่โรงแรมนะคะ ที่พักต่างๆ นี่ค่ะพิซซ่าเรามาแล้วนะคะ ขอบเกรียมเกรียม อันนี้อันนี้เกรียมไปนิดนึง <laughs> น้องดำปุ๊กลุกนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยกินได้นะคะ หน้าตาน่ารับประทานส่วนอันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ Parma ham แล้วก็มีชีสด้วยนะคะ แล้วก็น้ำสลัดนะคะเขาก็จะราด balsamic มาสีดำๆนะคะ เพื่อนๆข้างบนนั้นนะคะ ไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะคะ อันนั้น balsamic แล้วก็คุณทิวาก็จะเป็นผู้ร่วมชะตากินค่ะ รับประทานคนแรกนะคะ ครูที่ว่าชอบกินชีสนะคะ เมนูที่มีชีสต่างๆ มีผักเขาก็จะ love มากเป็นพิเศษนะคะ Parma ham ก็มาชิ้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือพิซซ่า แป้งก็จะเป็นแป้งที่นะคะหมักไว้นะคะใช้เวลาวันสองวันในการหมักนะคะ แป้งประเภทนี้ก็จะไม่ท้องอืดนะคะเพื่อนๆ เวลารับประทานอร่อยนะคะ เอ๊ะที่ฉันถ่ายคาโต๊ะทำไม <laughs> ฉันสงสัย <laughs> นี่นะคะก็เป็นอ่าสลัดนะคะ ใส่บลูชีสนะคะบลูชีสก็จะมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นแรงนิดนึงนะคะครูที่ว่าเขาจะชอบนะคะ ส่วนครูวิวิขอบายค่ะบลูชีสไม่ถูกกับเรานะคะ เราก็จะชอบอดัมชีสวินเทจชีสต่างๆนะคะโมซาเรลล่านะคะ แป้งพิซซ่ามีความเหนียวหนุบนุ่มนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ใครมาบ้านโป่งอย่าลืมแวะมอโต้พิซซ่านะคะครูที่วายืนยันว่าอร่อย